สวัสดีค่ะลูกค้าสวัสดีนะคะ วันนี้นะคะอยู่กับมิ้นเพชรยนต์เช่นเดิมนะคะ วันนี้มิ้นอยู่ที่สำนักงานใหญ่นะคะ สาขาสุวินทวงศ์46 นั่นเองนะคะ วันนี้อยู่นะคะกับมิ้นนะคะ วันนี้พาลูกค้ามาดูนะคะรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ วันนี้อยู่ในโซนของด้านหลังนะคะ โซนช่างนะคะ จะเป็นในโซนที่ นำรถที่เข้ามาใหม่นะคะ QC นะคะ รอปรับสภาพ รอเก็บงานให้กับคุณลูกค้านั่นเองสำหรับวันนี้นะคะ มิ้นมีรถที่น่าสนใจมากๆกับเจ้าตัว Toyota Fortuner เป็นตัว 2.4 นะคะลูกค้าได้เป็นตัว Leader ปี 2023 ลูกค้า ตัวขับ 2 นะคะคันนี้ได้สีดำนะคะ เดิมแท้โรงงาน เป็นรถครอบครัว 7 ที่นั่งที่สมรรถนะการขับขี่ที่ดีมากๆนะคะ แล้วก็บอกเลยว่าได้เป็นโฉมตัวใหม่ปี 2023 ลูกค้ารู้ไหมคันนี้เลขไมล์ประมาณ 50,000 โลเท่านั้นเองนะคะ ไมล์แท้แน่นอนนะคะ ลูกค้าที่สำคัญวันนี้พามาอัปเดตก่อนใครนะคะ ให้ลูกค้าได้เห็นรถที่ก่อนปรับสภาพนะคะ รถที่เพิ่งเข้ามาเลยนะคะ ว่ารถนะคะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำหรือมีรอยขูดรอยบุบมาแต่อย่างใดนะคะ นี่คือความจริงที่เราแบบว่าตั้งใจให้ลูกค้าได้ดูเลยนะคะคันนี้นะคะก่อนเก็บงานนะคะเผื่อใครสนใจนะคะอยากได้ตัวนี้อยู่นะคะ ได้เป็นตัว Leader ด้วยนะคะ ลูกค้าโฉมปีใหม่นะคะ ราคาตอนนี้อยู่ที่ประมาณ1 ล้านนะคะ50,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ใครสนใจนะคะ กดติดตามได้เลยนะคะ หรือโทรมาได้เลยที่เบอร์ 082-469-2496 ได้เลยนะคะ ลูกค้า วันนี้เดี๋ยวพาลูกค้าไปชมนะคะ กับเจ้าตัว Leader นี้ดีกว่านะคะ ว่าตัวนี้มีอะไรให้ลูกค้าได้ชมกันบ้างนะคะ อย่างที่ลูกค้าได้เห็นนะคะ ว่าตัวนี้นะคะลูกค้าไฟนะคะเป็น LED มาให้นะคะ ในส่วนของด้านล่างนะคะ ซ้ายขวานะคะ เป็นไฟเลี้ยวแบบ LED นะคะ แล้วก็ในส่วนของด้านบนเป็น Full LED นะคะมาให้ และใครที่อยากได้นะคะรถไมล์น้อยๆนะคะ สภาพ warranty ศูนย์ต้องคันนี้แหละนะ ในส่วนของตัวโฉมของตัวนี้นะคะ เป็นตัวที่เปลี่ยนโฉมมานะคะ เป็นตัว minor change มาก่อนหน้านี้นะคะ ที่ลูกค้าจะได้เห็นกัน กระจังด้านหน้าเนี่ยจะได้เป็น 2 ชั้นนะคะลูกค้า มาดูในส่วนของด้านกระจังด้านหน้านะคะ ด้านบนนะคะ ตัดกับตัวโลโก้ของตัว โตโยต้านะคะ ใหญ่ๆแบบนี้เลยนี่ลูกค้าเดิมนะคะ ติดตั้งเพิ่มนะคะของตัว Fortuner มาให้นะคะ ลูกค้าใครไม่อยากได้ถอดออกได้นะ หรืออยากได้นะคะ ตัวนี้ก็ใช้แบบนี้ได้เลยนะคะในส่วนของด้านหน้านะคะ ติดตั้งสเกิร์ตด้านหน้ามาให้นะคะ เพิ่มความหล่อความดุให้กับเจ้าตัว Fortuner คันนี้ไปอีกนะคะ ในส่วนของด้านข้างนะคะ ก็จะมีไฟตัดหมอกมาให้ด้วยอ่ะตัวนี้เป็นตัว Leader นะคะ ลูกค้าเป็นตัวที่เริ่มต้นของตัว Fortuner หรือเป็นตัวกลางๆ ประมาณนี้นะคะ ตัวนี้มีเข้ามาไม่เยอะนะคะลูกค้าล่าสุดที่มีเข้ามาก็เป็นสีดำแต่ว่าขายไปแล้วนะคะ ตัวนี้นะคะให้ลูกค้าที่เห็นว่ารถที่เพิ่งเข้ามารอปรับสภาพนะคะ ไม่มีรอยชนรอยบุบนะคะของตัวรถเลยนะคะ เพราะฉะนั้นลูกค้ามั่นใจได้เลยว่ารถไม่มีชนหนักหรือพลิกคว่ำจมน้ำมาแน่นอนนะคะ นี่ ยังไม่ได้ปรับสภาพแต่อย่างใดนะคะ ซุ้มล้อนี่คือมากับตัวรถติดตั้งมาให้นะคะล้อแม็กขอบ 18 นะคะ ลูกค้าลายเฉพาะนะคะ สี two-tone ปัดเงาแบบนี้ นะคะ แล้วก็ในส่วนของ บันไดนะคะ ด้านซ้ายด้านขวานะคะ ลูกค้ามีมาให้นี่ ตรงนี้นะคะลูกค้ามีในส่วนของกระจกปรับไฟฟ้านะคะ มาพร้อมกับสัญญาณเตือนให้นะคะ แล้วก็ในส่วนของภายในนะคะของตัวรถนี่คือภายในนะคะก็ได้เป็นสีดำคุมโทนแบบนี้เลยนะคะ เบาะหนังสีดำลูกค้าคันนี้นะคะมินบอกก่อนว่ารถเราปรับสภาพนะคะ ตัวที่ลูกค้าได้เห็นนะคะมินรีวิวให้ลูกค้าได้ดูก่อนนะคะ ว่าสภาพรถที่เข้ามานะคะ คือสภาพเดิมนะคะ ลูกค้า แค่ยังไม่ได้ทำความสะอาดนะคะ ลูกค้าก็จะมีรอยฝุ่นรอยเลอะบ้างนะคะ นี่คือเราให้ลูกค้าได้เห็นรถแบบนี้เลยนะคะ เพราะว่าลูกค้าจะได้มั่นใจว่ารถเราไม่มีชนหนักมานะคะ ตั้งแต่แรกแล้วนะแล้วก็ในส่วนของโครงสร้างของตัวรถนะคะ ลูกค้าไม่ว่าจะเป็นในส่วนของน็อตนะคะรอยเชื่อมต่อนะคะ แผ่นเพจนะคะ เป็น ที่ติดตั้งมากับตัวรถนะคะ ตัวนี้ปรับไฟฟ้าคู่หน้ามาให้นะคะสำหรับเบาะแอร์แบ็กคู่หน้ามีมาให้ 7 ใบนะคะหน้าจอกล้องถอยหลังนะคะแล้วก็พวงมาลัย multifunction นะคะ ระบบ Tension Shift มีมาให้นะคะลูกค้า ตัวนี้นะ ใครที่อยากได้ Fortuner นะคะ ที่เป็นเบาะภายในสีดำนะคะ ก็ต้องเป็นคันนี้ ตรงนี้นะคะก็จะมีในส่วนของที่วางแก้วน้ำนะคะ เกียร์ออโต้เป็น 6 speed นะคะ แล้วก็เบรกจะเป็นเบรกมือแบบธรรมดาอยู่นะคะ แล้วก็ใครอยากได้นะคะ ลูกค้ารีบทักเข้ามา หรือลูกค้าจะเดินทางเข้ามาดูรถตัวจริงนะคะ ที่เพชรยนต์ได้เลยนะคะ เราเปิดให้บริการทุกวันนะคะ ระบบ safety นะคะ ในส่วนของที่ล็อกเด็กนะคะ ระบบนิรภัยนะคะ แล้วก็ในส่วนของโลโก้นะคะต่างๆนะคะ ตรงรุ่นนะคะ Fortuner กระจกนะคะยังติดตั้งนะคะ ไม่มีเปลี่ยน กระจกได้เป็นของ Toyota นะคะ เดิมแท้นะคะ จากโรงงานเลย คันนี้นะคะกุญแจได้เป็นแบบนี้นะคะลูกค้ากุญแจเขาจะเป็นแบบนี้แล้วก็ มีกุญแจ keyless นะคะ เป็นกุญแจ keyless แล้วก็มีกุญแจสำรองให้นะคะ ในส่วนของด้านหลังลูกค้าก็จะมีที่วางแขนนะคะ ที่วางแขนที่วางแก้วน้ำ นะคะ ในส่วนของด้านหลังมาให้ นี่ นะคะ สะดวกสบายสำหรับใครที่อยากได้นะคะรถ7ที่นั่งนะคะ สมรรถนะในการขับขี่นะคะที่ดี ตัวนี้ได้เป็นตัว Leader นะคะลูกค้าอย่างที่มินแจ้งนะคะ สีดำด้วยนี่ ตรงรุ่นตรงปกแน่นอนนะคะ สนใจคันนี้นะคะลูกค้าติดต่อมาได้นะคะ อย่าช้านะคะ มีคันเดียวนะ ราคาหายจากป้ายแดงไปหลายแสนนะคะคันนี้ขายอยู่ที่ 150,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ตัวนี้เป็นตัว Leader นะคะ เป็นตัวปี 22.23 นะแล้วก็เป็นรุ่นเฉลิมฉลองนะคะ 60 ปีของ Toyota ด้วยนะคะนี่นะคะโลโก้นี้นะคะจะได้เป็นรถเฉพาะรุ่นนะคะที่ ออกในช่วงของช่วงปีนะคะของเฉลิมฉลอง 60 ปีนั่นเองนะมาดูในส่วนของด้านหลังบ้างนะคะ ตัวนี้นะคะว่าด้านหลังของตัวรถนะคะ นอกจากเซ็นเซอร์นะคะ4จุดนะคะ แล้วก็ในส่วนของกันชนนะคะ ด้านหลังนะคะ ลูกค้าติดตั้งเพิ่มนะในส่วนของสปอยเลอร์หลังนะคะ ตรงรุ่นของเขา แล้วก็ในส่วนของภายในนะคะลูกค้าในส่วนของภายในตัวรถนะคะ เบาะพับได้แบบนี้นะคะ สภาพสวยนะหลังคาไม่มีรอยเจิมรอยขูดมานะคะ ปรับสภาพสปาเบาะอีกรอบนึงนี่คือถือว่า สภาพน้องๆป้ายแดงนั่นเองอะในส่วนของด้านบนนะลูกค้ามาพร้อมกับโครงสร้างของตัวรถที่ถือได้ว่าไม่มีรอยขยับของตัวน็อตนะคะ หรือว่ารอยโป๊สีมาแต่อย่างใดนะคะ ในส่วนของด้านหลังเปิดท้ายไฟฟ้านะคะสัญญาณเตือนแบบ LED นี่นะคะ ตัวนี้นะคะลูกค้าใครอยากได้นะคะ ภายในเป็นสีดำต้องคันนี้แหละนะ แล้วก็เดี๋ยวไปดูในส่วนของภายในกันหน่อย แล้วก็เดี๋ยวมิ้นพาไปดูในส่วนของเลขไมล์นะคะ ว่าตัวนี้นะคะเลขไมล์ณปัจจุบันนะคะ50,000จริงไหมประมาณนี้นะคะ ระบบ central lock นะคะลูกค้าเป็นตัว push start มาให้เรียบร้อยนะคะ ระบบ Tension Shift นะคะที่หน้าจอนะคะ Push Control มีมาให้นะคะคันนี้อ่ะเดี๋ยวดูในส่วนของด้านในหน่อย ในส่วนของภายในนะคะลูกค้าตัวนี้นะคะอ่ะ ภายใน มาดูหน่อยนี่ หน้าจอนะคะเป็นดิจิตอลแบบนี้นะคะ แล้วก็เลขไมล์ 50,500 โลนะคะ เดี๋ยวเราเก็บงานให้นะคะ ลูกค้าบอกเลยว่าคันนี้นะคะ สวยนี่อ่ะหน้าจอกล้องถอยหลังกล้อง 360 องศา ระบบเซ็นเซอร์นะคะ ด้านหลังมาให้นะคะ ลูกค้าสามารถเลือกมุมเลือกโหมดได้เลย หน้าจอแบบสัมผัสเชื่อมต่อApple CarPlay Android Auto ได้นะคะ แล้วก็หน้าจอเป็นแบบนี้นะคะ ในส่วนของกระจกนะคะ ตัดแสงออโต้นะคะ ไฟด้านในเป็น LED แบบนี้เรียบร้อยนะคะ ใครสนใจนะคะลูกค้าอย่างที่มินแจ้งนะคะว่าคันนี้นะคะ จอดไม่นานแน่นอนนะคะ เพราะราคานะคะ แล้วก็ในส่วนของเลขไมล์นะคะ น้อยมากนะคะ ใครที่อยากได้รถปีใหม่ ไมล์น้อยๆนะคะ ลูกค้ามีเข้ามาแล้วนะคะ ได้สีดำตัว Leader นะคะ ลูกค้าคันนี้แจ้งอีกรอบหนึ่งนะคะ Toyota Fortuner นะคะ 2.4 ตัว Leader นะคะ เสนอขายอยู่ที่ 1,50,000 บาทโฉมปี 2022.23 ใครสนใจแคปหน้าจอคันนี้ได้นะคะ ไมล์น้อยมาก 50,000 โลเท่านั้นเองนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวมิ้นต้องลาไปก่อน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ ว่ามิ้นจะพาไปดูรถรุ่นไหนนะคะ ที่เข้ามาอัปเดตให้คุณลูกค้าได้ดูกันนะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะสำหรับวันนี้เดี๋ยวลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ